ครับอันนี้ก็คือป้ายโครงการนะครับนะ นะครับเป็นโครงการสร้างความเข้มแข็งของกลุ่มผลิตภัณฑ์ด้านประมงนะครับของตำบลทับทัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับการเพาะพันธุ์ปลานะครับ
คัดเลือกคัดเลือกก่อนคัดเลือกพ่อพันธุ์
ช่วงแรกก็จะเป็นการไปจับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับโดยการแยก
จากจับมาแล้ว
แยกตัวผู้ตัวเมียนะครับเดี๋ยวให้ดูอันนี้จะเป็นตัวผู้นะครับนะ
พี่เออพี่เนาะ
ครับ
คิดว่าตัวมันใกล้เคียงกันไหม
ดูครับมาตราส่วนก็ใช้ตัวผู้
สูสีสูสีกันอยู่ครับ
สีกันนะ
ที่สองต่อหนึ่งนะครับพี่น้อง
อ่า
ตัวเมียเนี่ยก็ใช้
คิดว่าตัวละเท่าไหร่ตัวละกี่น้ำหนักตัวละกี่ขีด
สิบตัวนะครับ ทางนี้ ตัวผู้ก็จะใช้ ที่ยี่สิบกว่าตัวได้ครับเยอะ
ประมาณสี่ขีดมั้ง
เยอะมากกว่ามากกว่าตัวเมียสองเท่า
สองขีดก็พอมั้ง
นะครับ หรือเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับไม่เป็นไร อันนี้ใส่ประมาณยี่สิบห้าตัวนะครับนี่ตัวตัวผู้นะครับเฉพาะตัวผู้ส่วนตัวเมียประมาณสิบตัวนะครับ
พอดีมันเกินมาก็เลยเผื่อๆไปเลย
ทีนี้ระบบน้ำนะครับก็จะให้เขา ไหลตลอดอย่างเงี้ยครับ ให้ประมาณเท่าๆกันนะครับเพื่อว่าไข่จะได้ไม่ ไปกระจุกอยู่ที่เดียวนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นบ่อปล่อยพ่อแม่พันธุ์นะครับ หลังจากเราฉีดฮอร์โมนแล้ว ก็จะปล่อยบ่อนี้ครับ อันนี้ก็เนี่ยจะมีสี่ถังนะครับทั้งหมดห้าถัง
ใกล้เคียงกันเนาะ ระดับน้ำทางไหนทางไหนแห้งทางไหนน้อยน้อย
นะครับก็จะปล่อยน้ำให้ ปริมาณเท่าๆกันนะครับโดยการ
สูสีกันแล้วเนาะ
ปรับได้ครับตรงนี้จะปรับให้น้ำระดับเท่าๆกันได้นะครับ
มันจะเยอะกว่าจังหน่อย
อ่าเดี๋ยวมาดูครับฝั่งนี้เดี๋ยวท่านนายกจะให้ข้อมูลนะครับเขาเรียกว่าอ่า เป็นยังไงครับ
อ่านี่เป็นการระบบอ่าเพาะฟัก อ่าพันธุ์สัตว์น้ำเนาะอันนี้เพาะได้ปลา อ่าตอนนี้เพาะปลาตะเพียน ระบบตัวนี้เป็นชุดถัง เคลื่อนย้ายได้เรียกว่า Mobile Hatchery นะครับมีชุดหนึ่งเนี่ยห้าถัง นะมีถังกลางตั้งอยู่สูงกว่าเพื่อน แล้วก็จะมีระบบน้ำเชื่อมหากันหมดนะครับไหลเวียนแล้วก็
ครับ
เอาน้ำเข้าทางหนึ่ง แล้วก็มีน้ำทิ้งออกไปนะระบบมันจะเวียนกันอย่างนี้ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็จะ ถังกลางนะทีนี้เราก็มาคอยดูว่าขั้นตอนต่อไปท่านประมงของเราจะ ฉีด
เจาะเด้อเจาะเอาพันเด้อ
ฉีดฮอร์โมนครับมาดูกรรมวิธีฮอร์โมน
ครับเดี๋ยวต่อไปจะมาดูการฉีดฮอร์โมนนะครับ
เดี๋ยวขอเก้าอี้สีชมพูหน่อย พร้อมที่จะฉีดแต่ว่าต้องเอามาผสมอีกทีนึง
ครับ
นะครับมันจะมีฮอร์โมนอยู่สามตัวนะครับภาษา ภาษาของนักเพาะปลาหรือของมืออาชีพเขาที่เขาพูดอันนี้คือยาน้ำ
ครับ
อันนี้ยาเม็ด
อืม
<laughs> นะยาน้ำกับยาเม็ดเราเอานี้ผสมกัน
ครับ
มันจะมีอยู่สามตัวแล้วก็อีกนี่อีกตัวหนึ่งคือจริงๆเราต้องใช้น้ำกลั่น
อืม
แต่ไม่มีน้ำกลั่นเอาน้ำสะอาดน้ำที่เราดื่มนี่แหละ
ครับ
เอาคือน้ำที่สะอาดที่สุด นะน้ำที่น้ำขวดน้ำอะไรเราก็ได้นะครับ ในทีนี้ก็ เราจะฉีดตามน้ำหนักของตัวปลาเอ้ยสำหรับฮอร์โมนนี้ลืมบอกไป อ่าเก็บในตู้เย็นหรือหรือในที่ที่แสงไม่ถึงแสงแสงแสงเพราะเขาทำขวดสีชาเห็นเนาะ
อืม ครับ
ไม่ไม่ให้โดนแสงให้โดนน้อยที่สุดนะครับทำเสร็จแล้วก็เอาไปเก็บ เก็บในที่ร่มหรือเก็บในตู้เย็นก็ได้ห้องปกติ
ครับ
ไม่ต้องเอาไปแช่ช่องฟิตนะมันแข็งเป็นน้ำแข็ง
อ่า
นะ นะครับผม
ชื่อมันล่ะหัวหน้าชื่อมันล่ะ
ส่วนตัวนี้ อันนี้นะครับผมอ่าชื่อของมันชื่อ
เรียกชื่อตามสามัญ
อ่าชื่อที่เรียกกันทั่วไป อ่าก็คือแต่ก่อนเนี่ยมันจะเป็นมันชื่อชื่อมันเป็นซูปีแฟก ซูพีแฟก ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นซินนาแฟก
ซินนาแฟ
อ่านะครับแต่เป็นตัวยาอันเดียวกันนี่แหละนะครับผมก็ใช้มาเพาะพันธุ์ อ่าได้ทั้งปลาได้ทั้งกบ ปลาเกือบทุกชนิดใช้ใช้ฮอร์โมนตัวนี้ปลาดุกก็ตัวเดียวนี่กันโอ้เอาเอาเข้านี่
ปลาทุกชนิดเนาะ ครับ
ปลาดุกก็ตัวเดียวกันครับฮอร์โมนตัวเดียวกันแต่ว่าฮอร์โมนตัวนี้เป็นฮอร์โมนที่ผสมแล้วนะ
ครับครับ
ที่ละลายโดยน้ำกลั่นมาแล้วโดยน้ำกลั่นหนึ่งต่อเก้า ขวดนี้เนี่ยถ้าเป็นขวดที่ อ่าที่ยังไม่ละลายนะที่ ซื้อมาเลยใหม่ๆเนี่ยที่ยังไม่ต้องที่ยังไม่ละลายน้ำกลั่นนี่มันจะ ค่อนข้างแพงนะเข้มข้นประมาณหมื่นถึงหมื่นห้าพันไมโครกรัมอันนี้เหลืออยู่แค่ พันพันห้าไมโครกรัมเท่านั้นเองนะครับผม
ครับ
แล้วก็ ราคาค่อนข้างแพง ถ้าเป็นตัวของที่ยัง ไม่ละลาย
ครับ
ก็จะอยู่ประมาณ สองถึงสามสองประมาณพันกว่าสองพันประมาณสองพัน ประมาณสองพันกว่าแล้วแต่ร้านแล้วแต่ร้านขายยาที่เขาขายขายไม่เท่ากันอยู่แล้ว
ซิน
เนาะนะครับผมแต่ว่าฮอร์โมนตัวนี้นะครับผมมีบริการ ที่ ที่ผสมแล้วนะอยู่ที่สหกรณ์ประมงนี่ผมก็ไปเอาที่สหกรณ์ประมงมานะครับผม หรือถ้าเข้าไปไหนถ้าถ้ามันหมดนะจริงๆก็ใช้นี่ใช้ได้โอ้ใช้ได้นานน้ำหนักพ่อแม่พันธุ์ได้หลายร้อยโล นะกว่าจะหมดนะครับผมแล้วเผลอๆเนี่ยใช้จนหมดปีนี่แหละนะครับ
ครับ ครับ
นะ เพราะนั้นเราเอาเอาตัวที่ผสมแล้วมาใช้ก็ได้นะครับไม่ต้องซื้อตัวเข้มข้นมาผสมเองก็ได้เราทยอยซื้อเอา
ครับ
นี่ก็ตกขวดนึงก็ประมาณไม่เกินสองร้อยสมแล้ว
ซิน ซิน
ร้อยแปดสิบถึงสองร้อยบาท ครับ อ่า อ่าอีกอันนึงนะครับผมที่สำคัญ นี่เป็นกระปุกหากินผม ก็จะมีนะครับผมนี่คือเขาเรียกว่า ครกบดยา
ไวรู
บดยาอะไรยานี่
ครับ
อ่า ครับ โมทิเลียม มีครกก็ต้องมีสากนะครับ
ครับ
มีครกไม่มีสากไม่สมบูรณ์ครับผมนี่ เขาเรียกว่าครกบดยา คำว่าบดยา คำว่าบดยาก็คือบดยาเลยผมแม่นมันตามปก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 ที่ไหนแตกนะครับผมขาดเครื่องหมดเลยแตกง่ายก็ยังนี่
ครับตาม ครับ ครับ
นะ บดก็คือบดนะครับบดบดทีละเม็ดทีละเม็ด แสดงว่าเขาไม่ได้ล่างให้ผมไม่ <laughs> มีคราบตัวเก่าอยู่เลย อ่ะ
ซิน
เมื่อกี้ตัวเมีย เก้าตัวเราเริ่มเลยนะ
ครับ
เริ่มเลยเนาะ
เก้าเก้าสิบแปด
เก้าตัวตัวละสามขีดเก้าสามยี่สิบเจ็ด
ครับ
ตกสองโลเจ็ด เราจะมาทำตัวนี้ก่อน สองโลเจ็ด หนึ่งกิโลใช้ยาหนึ่งเม็ด
ต่อ ครับ
อ่า
สองกิโล ใช้สองเม็ด
ครับ
แต่นี่มันสองโลเจ็ด
ครับ
อ่า
จะใช้ยังไง
ครึ่ง ก็เกินครึ่งนิดนึงสองสองเม็ดกับครึ่งนิดนึง
ใส่สามเลยได้ไหมครับ
ถ้าเกินครึ่งเป็นหนึ่งเม็ดไปเลย
อ๋อเป็น
ครับใส่สาม
สามเม็ดไปเลยนะถ้าสองสองจุดห้าสามถ้าสองจุดสี่สามสองหนึ่งก็สอง
อ่า อ่า
นะ
อ๋ออ๋อจะไม่มีครึ่ง
นึกออกไหม เราจะไม่นิยมหักยา
ไม่ไม่ไม่
อ่ายกให้ยา
แต่ว่ามันหักได้นะหักได้อยู่
ถ้าเกินถ้าเกิน
แต่ว่า
แต่ว่า
ถ้าเกินไปก็
ตัดอย่างนั้นไปเลยเออ
ที่ที่ที่ผมเออถ้าครึ่งก็ขึ้นไปเลยแต่บนแต่ล่างเพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้ที่หักส่วนหนึ่งที่หักเนี่ยพอมาทำใหม่รอบหน้าแล้วมันหาไม่เจอ
อ่าที่ครึ่ง ตัดลงตัดล่าง เออตัดบนตัดตัด
ใส่ไปเลยนะครับครึ่งก็ปัดขึ้นเต็มไปเลยนะครับสรุปแล้วคือสามเม็ดนะ
เออ
สาม
ยาตัวนี้ก็ ไม่ไม่แพงนะครับผมแผงหนึ่งจริงๆแล้วไอ้ยาตัวนี้จะมีจะเป็นขายเป็นกล่องกล่องนึงจะมีสามแผง แผงหนึ่งก็จะจะอยู่ที่ประมาณ ประมาณประมาณห้าสิบบาท
ครับ
ชื่อยาอะไรครับนะ
เอ้ยไม่ใช่ประมาณประมาณ
โมติเลียมโมติเลียม
เออประมาณห้าสิบบาท
ชื่อว่าโมทิเลียมบ่
โมทิเลียมนี่เนี่ยครับผม เนี่ยโมทิเลียมเอ็มเนี่ย
ยาเม็ด ตัวนี้ยาเม็ด
อ่ายาเม็ดยาเม็ดยาเม็ดโมทิเลียมเอ็ม
ทำไหม อ่าโอเคครับ
ครับจะนิยมนำมาใช้ในการเพาะพันธุ์สัตว์น้ำ นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูหนึ่งเม็ด บดทีละเม็ดนะครับผม ใส่นี่พื้นอย่างนี้ดีกว่าก็บี้ลงไปอย่างนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะแตกไปอย่างนี้ง่ายๆเลยนะครับผม ต้องทำให้ละเอียดที่สุดนะครับ ต้องทำให้ละเอียดที่สุดเลย
วันดินประสิวใช่ไหม
อ่าเดี๋ยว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 ตัวผู้ท่านท่านกำนัน จัดการเองเลยได้เออท่านท่านท่านนายกตัวเนาะว่าพิษตัวเนี่ย <laughs> อ่า ข้อจำกัดนะครับในการบดยานะครับผมเวลาที่เรากำลังบดยาเนี่ยหนึ่ง ห้ามไอ
ครับ
สองห้ามจาม เพราะอะไรเพราะจามเหลือแต่ถ้วยเป่านะครับนี่ <laughs> เออต้องหันออก
มันจะไป เอ่อมันจะไป
ห้ามจามใส่ถ้วยนะ ห้ามจามใส่ถ้วย นะ ดังนั้นจะเหลือแต่ถ้วยเป่า นะครับทำให้ละเอียดที่สุดเพราะถ้ามันไม่ละเอียด มันจะเข้าไปในเข็มยาไม่ได้ นะเข็มยาเราก็จะตันพร้อม เพราะเข็มยาเล็กนิดเดียวเอง เอาจริงบ่นี่
ดีแล้วเราเห็นใจ
ตัวนั้นจะขึ้น
อ่า นะครับผมโอเคเสร็จแล้ว
เรียบร้อยละเอียดเนาะ
ละเอียดแล้วครับ ต่อไปเราก็จะมาคำนวณส่วนที่เป็นของเหลวนะครับก็คือฮอร์โมนกับน้ำน้ำสะอาดหรือน้ำกลั่น นะครับผม ปลานิลไอปลาตะเพียนตัวเมียหนึ่งตัวนะครับเราจะใช้ความเข้มข้นของ ตัวนี้อยู่ ถ้าถ้ากิโลนึงนะ เราจะใช้อยู่ที่ยี่สิบไมโครกรัมอันนี้คือยี่สิบไมโครกรัมอันนี้คือหนึ่งกิโลนะคือดูดนี่ออกมาอ่านี้
อืม ครับ ครับอ่าอ่าคือปลาหนึ่งกิโล
ครับ
ถ้าหนึ่งกิโลนี้นะ
อันนี้อ่า
สองกิโล ก็จะเป็นสี่สิบ
สี่ อ่า
นะครับผม บาทนี้ของเราเนี่ย
ของเราก็
สองเจ็ด
มันสองโลเจ็ด
สอง
ครับ
อ่า ก็
ก็เป็น
ก็จะเป็น
ห้า
อ่าห้าห้าขึ้นมาแล้วห้าห้าเลยเนาะห้าปลายๆเนาะคือมันมีการคำนวณอยู่ว่า
อ่า
สองใครใครถือโทรศัพท์ <laughs> เออผมเป็นยัง
อืม
คือน้ำหนักปลา ทั้งหมด
ครับ
ก็คือ สองจุดเจ็ด
ครับ
คูณความเข้มข้นที่เราใช้ก็คือ คือเขาเขาตั้งไว้อยู่ที่ยี่สิบเนาะยี่สิบต่อต่อหนึ่งกิโล
อืม
สองจุดเจ็ด คูณด้วยยี่สิบก็คือที่เราจะคิดเขาตั้งไว้ก่อนล่ะ
ครับ
ว่าโลหนึ่งเราจะใช้เท่านี้
อืม
ก็คือน้ำหนักปลา สองจุดเจ็ด คูณด้วยยี่สิบแล้วหารด้วย อ่าหนึ่งร้อยนะครับผมคือเราจะทำให้มันออกมาเป็นซีซี
ครับ
เนาะ อ่าก็คือ สองจุดเจ็ด คูณยี่สิบ หารด้วยหนึ่งร้อย
อ่า
มันก็จะออกมาเป็น เท่าไหร่ <laughs> อ่าอันนี้คือหนึ่งโลสองโล อันนี้สอง
เก้า
อ่า
แปดเก้า
อ่ะอันนี้ประมาณนี้นะครับผม
อ่าสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
นะเกือบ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 หกสิบ
อ่า เกือบเกือบหกสิบ
เกือบเกือบหกสิบไมโครกรัมนะครับ
ทำได้
อ่ะ
ถ้าถ้าเราเอาให้มันเต็มหกสิบมันมีปัญหา
สุดคำนวณแล้ว อ่า
มีผลกระทบไหมครับ
ถ้าไม่ถ้าไม่ถึงบอกถ้าไม่ถึง
คือถ้าเกิน
ถ้าเกิน
ถ้าถ้าเกินถ้าเกินมาถึงหกสิบ
ทำไมถึงเกิน
คือถ้าเกิน
เหมือนเหมือนเราไล่ไล่น้ำหนักปลาครับ
นิดหน่อยได้
อืมอืมอืม
อ่าสองเจ็ดใช่ไหม
อาจจะเกินบ้าง
อ่า
เราไล่ไปเป็นสาม
เออไล่ไล่ขึ้นไปเออไล่ขึ้น
อ่า
ครับ
ไปเป็นสามทีบอก
ครับ
ถามว่าได้ไหมถามว่าเกินเยอะไหมอย่างนี้มันก็เกินไม่เยอะ
ครับ ครับ
อืม
แต่ส่วนหนึ่งก็คือไอ้ส่วนที่เกินไปเราอาจจะเอาไปฉีดรอบหน้าได้อีก
ครับครับ
อืม
และเราอาจจะได้ลูกปลาได้อีก
ก็ไม่จำเป็นเออมันก็ไม่จำไม่ต้องให้
ครับครับ
ห้าพันหกพันหมื่นตัวอย่างเงี้ย
มันเสียหายตรงนี้ทำไมเออ
ครับครับ
นะก็คือให้มันสูญเสียน้อยที่สุดนี่แหละมันถึงมีการคำนวณ
ครับ
เป็นการประหยัด
ครับผมเพราะว่าก็อย่างที่บอกนะขวดหนึ่งมันค่อนข้างจะ
ครับ
มีราคา นะครับถ้าเราใช้แบบไม่ไม่คำนวณบางทีมันก็ส่วนที่หายไป
ครับ
มันอาจจะทำปลาได้อีกเป็นหลายพันตัวหรือเป็นหมื่นอย่างเงี้ยนะ อ่าส่วนน้ำกันนะครับ <coughs> โอ้ยศูนย์จุด น้ำกันก็จะเอาน้ำหนักตัวปลา นะครับก็คือสองจุดเจ็ด เมื่อกี้นี่เอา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 นี่เอานี่มาก็ได้ไหมเดี๋ยวผมท่านท่านจะได้เห็นได้ถูกต้องผมจะเขียนให้ หลายหลานมีปากกาป่ะ ผมจะเขียนสู่ฟัง
ถ้าถ้ามันถ้ามันจูเอออะไรก็
เดี๋ยวผมไปเอาในรถก็ได้ เขียนให้เห็นป่ะ
สองจุดหกก็คือ
อ่าก็คือน้ำกันนะครับ
น้ำเปล่า
สำหรับยาโมทิเลียบก็กกละเม็ดอยู่แล้ว
อืมอืมตาม
อ่านะครับ ครึ่งขึ้นครึ่งลงปัดขึ้นปัดลงอันนี้เข้าใจกันแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้น
อืม
สามโลไอ้สองโลเจ็ดนี้นะครับผมใส่ลงไปแล้วสามเม็ดนะ
ครับ
ต่อไป ต่อไปเป็น ของเหลวอ่ะ ของเหลวคือเท่าไหร่นะ
อันนี้ห้าจุด
ศูนย์ สองจุดหนึ่งหก
เออสองจุดหนึ่งหก
เอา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 เราเอาน้ำกันก่อน
อ่า
เพราะว่าไอ้ตัวนั้นน่ะมันหน่อย
อ่าครับ
เพราะว่าเอาตัวน้อยใส่มันสิเหนียวเหนียวแล้ว คนยาก สองจุดหนึ่งหกอยู่ที่สองหลอดนะครับอันนี้คือหลอดละซีซีนะ
ครับ
อ่ากระบอกหนึ่งหนึ่งซีซี หนึ่ง
อืม
สอง
อืม
หนึ่งหกใช่ละ อ่า
นิด
เอาเกือบเกือบไปนิดหน่อยเกือบเกือบสอง
อืม
โอ้ความ สองจุดหนึ่งหกลงไปแล้วนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นของเหลวอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็คือตัวนี้เนาะ เป็น ฮอร์โมนนะครับที่ผสมแล้วก็คือเท่าไหร่นะ ศูนย์จุดห้าสี่
สอง
เห็นไหม
อ่าอ่า
ศูนย์จุด ห้าสี่ อ่า เดี๋ยวล่างหลอดลงไปยังหน่อย ข้างหลอด อ่าโอเค กาเก้าตัวเนาะ
ครับผมตัวเมียเก้าครับ
อืม ว้าย ตัวละสามขีด อ่อนขนาดไหน
หอนแต่คนเดียวเงาออกคนเดียว
ว้า
ยอมตั้งใจอธิบาย ตั้งใจอธิบายเร่งไป
โอ้ย่อย มาเก้าตัว
จะบะเซ็ต บะเซ็ต
ยี่สิบ
จะบะเซ็ต
ยี่สิบ
ผมจะ หลอดนี้จะฉีดได้ทีละเต็มที่ก็ฉีดได้ที่ สำหรับน้ำหนักนี้ก็จะฉีดได้หนึ่งหลอดได้สามตัว เดี๋ยวว่าเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่า
โอ้ทำไมตัวอุ่นจัง
ต้องฉีดตัวละเท่าไหร่เนาะ
อืม
ต้องเอาให้บ่ให้มี
อืม
ห้อยอากาศนะครับผม เดี๋ยวอากาศจะเข้าไปในเนื้อปลาเป็นเนื้อปูดเนื้ออะไรไม่ได้ นะ ทำไมผมถึงดูดมาแค่
เก้า
ศูนย์จุดเก้า ซีซีหรือเก้าสิบไมโครกรัม นะเพราะว่า ปลาเนี่ยเราจะฉีดตามน้ำหนัก น้ำหนักปลาขีดหนึ่ง
อืม
ขีดหนึ่งเนี่ย เอาฮอร์โมนที่ผสมแล้วเนี่ยที่อยู่ในเนี้ยที่อยู่ในกระบอกเนี่ยฉีดเข้าไปแค่สิบไมโครกรัม
อืม อืม
นะครับผมหรือ ศูนย์จุดหนึ่ง ซีซี
หนึ่ง
อันนี้คือหนึ่งหนึ่งขีดนะ
หนึ่งขีด
สองขีดก็ยี่สิบ
อืม
สามขีดก็สามสิบต่อนะตามน้ำหนักนะ
อืม
ครับครับ
ขีดละสิบ
ครับ
อืมอืม
นึกออกไหม
อ่า
ถ้าถ้ามันนักขีดเดียวดูเอาใส่นี่แล้วก็ไปฉีดมัน
ครับ
อืม
อันนี้เราคำนวณที่สามขีด
อ่านี่ตัวละสามขีดวะสามขีดเกินเท่าไหร่
ครับ ครับ ครับ
ก็คือสามสิบไมโครกรัมหรือศูนย์จุดสามต่อตัวนะอันนี้คือต่อตัวเพราะฉะนั้นที่ผมบอกว่า
ครับ
หลอดหนึ่งได้
สามตัว
ได้สามตัว
สามตัวก็ผมนี่ยังไงเห็นไหม
เก้าครับ
อ่าอ่า
ครับ
สามหกเก้า
อ่าสามเก้า
นะแต่ว่าถ้าเริ่มใหม่ๆนี่ผมแนะนำให้ดูดทีละ ทีละตัวเพราะว่าบางทีอาจจะฉีดเกิน <laughs> นะเออย่านฉีดเกินไม่ได้เกินหรอกอ่ะเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูก่อนเอ้าใครก็ได้ถืออันนี้ไว้หน่อย
แต่ละตัว เออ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 เข้าใจ อ่า
แล้วก็คนเรื่อยๆอย่าให้มันตกตะกอนครับผมคนไปเรื่อยๆถ้าเราทำเป็นประจำนี่คนเดียวก็ฉีดได้เราฉีดบริเวณถือถือถือ
ใช้มือสั่นครับมือไม่สั่น
อ่ามาดูมาดูการฉีดนะครับฉีดฮอร์โมนนะครับให้กับปลา
นี่ไว้ครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกันนะ เราสามารถที่จะฉีดได้หลายจุดนะครับผม
ตัวเมีย
ฉีดของตัวเมียก่อนนะครับ
จุด จุดที่นิยมมากๆก็คือตรงตรงนี้ครับตรงโคนคีบหลังมันจะไม่มีเกล็ดคือเราเลือกตรงที่ไม่มีเกล็ด
ครับ
ยกเว้นหน่วยตามันนะครับผม ไปฉีดตามันไม่ได้เลย
อืม
นะทุกโคนคีบนะครับคีบท้อง
อื
ฉีดได้แต่ตรงนี้ก็ต้องระวังนิดนึงเ
ม
ไข่
พราะว่าถ้าเข็มยาวมันอาจจะเข้าไปในถึงไส้ถึงเครื่องในนะครับผมได้หมดนะครับโคนคีบหางอยู่แต่ว่าตรงนี้จะนิยม
ใช่
อืม
แล้วก็สำหรับคนที่เริ่มทำใหม่ๆก็แนะนำอยากอยากจะให้ทำตรงนี้แล้วมันเพราะว่า วันนี้มันใกล้ไข่โพดมันใกล้เครื่องในนะอ่ะเดี๋ยวผมลองก่อนหนึ่งตัว
ครับ
ระวังระวังคือระวังแขนตัวเองด้วย
อืม
หรือแขนคนจับนะครับผมจึบเข้าไปนี่พิษกันย้อนในเรื่องนี้ <laughs> นะ
เดี๋ยวเราโค้งอีก
ครับแล้วก็เวลาจะฉีดนะครับผมอย่าเพิ่งเอามือมาแปะ เพราะเวลาตื่นปุ๊บนี่ฉีดหนาวเดียวเนี่ย
เออ
หมดหลอดเลยนะครับผมเพราะว่าที่ผมคำนวณมานี่คือ
เออ สามตัว
ปลาหมดยาหมด นะครับเราจะไม่มีเหลือไว้ฉีดมันต่อไปนะครับผม มือสั่นอีหลีด้วยล่ะ อ๋อ
มันเกิดอาการ
ตรงนี้มันจะไม่มีเกล็ดนะครับผม เราปักเข้าไปประมาณครึ่งเข็มนะครับผม
ขึ้นเขียนอ่า
นะก็คือจะอยู่ที่หกหกนะเลขหกนะ
ครับ
เวลาถอดก็ค่อยๆถอดนะครับผม ยานเข็มยานยามันเด้งขึ้นเรากดนวดเบาๆ
อ่า
นะครับผมอย่าจับปลาแรงอย่ากำถ้าจับนิ่มๆเขาก็จะไม่ดิ้นครับผมเห็นบ่
อืม
ดิ้นไหมไม่ดิ้นนะครับผมปลาถ้าขึ้นบกเมื่อไหร่ ไม่ใช่บ้านเขาแล้วเขาก็จะดิ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าขึ้นถ้าขึ้นมาฉีดบนบกต้องมีคนจับต้องมีคนฉีด
อืม
แล้วก็ระวังอันนึงครับ ถ้าจับฉีดร่วมกันแบบนี้นี่ ระวังอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้ามันหลุดจากมือแล้วแบบนี้เราจะจำไม่ได้ว่าตัวไหน
เราจะไม่ได้ตัวไหนเออ
ครับผมเพราะฉะนั้น ควรจะมีกระมังอีกใบ นะครับถ้ามันหลุดมันก็
อืม
อ๋อแยกแยกไหมครับ
หลุด อ่าหยิบถ้ามันหลุดมันก็หลุดตัวเดียว
อืม
อ่าเนาะ นะครับ เผื่อไว้เอาเผื่อไว้ เพราะว่า ถ้าฉีดซ้ำแต่ตัวเก่าๆเกินขึ้นมา
ใช่
คือคนเอาแหละกินยาเกินขนาดก็เจ๊งอ่ะ
เอามันหลุดมันหลุดไปแล้วมันจำไม่ได้อยู่แล้วเออมันจำไม่ได้หรอกเออ
เออมันจำไม่ได้แน่ๆครับ
ตัวไหนก็เหมือนกันหมดใช่ไหม
เข็ม สามสาม
ค่อยๆถอดนะครับแล้วก็นวด เข้าไปเลยนะครับ
อะไรเงี้ยจะอะไรกันแน่อย่างเงี้ย
นี่เราห้ามแห้งเด็ดขาดเลยกัน
ต้องใช้ความชำนาญหน่อยหนึ่งด้วยเนาะ
ความแห้งเลยต้อง
ห้ามที่เรา
เอ่อถ้านั้นต้อง
ปลามันดิ้นนะมันก็ต้อง
ต้องหยุดประมาณสองวันอ่ะมันจะมันถึงจะ
ใช้ความชำนาญเลยฮะ
มันถึงจะได้
ตัวไหนดื้อก็เราก็ปล่อยไปก่อนเอาตัวอื่นไปก่อนครับ เอาตัวอื่นไปก่อน
มีตัวดื้อกับตัวไม่ดื้ออยู่เนาะ
ครับ ตัวไหนดื้อเราก็ปล่อยไปก่อนเพราะมันหลายตัว
จำไม่ได้ทุกหนึ่ง
อ่ะ
ครบสามตัวนะฮะ เราก็เติม
เอาใครจะฉีดป่านี้ท่านนายกฉีดป่านี้
เติมยาใหม่
เอาปักไม่ได้
ถ้าถ้าสั่นเอา
อ่ะ
ปักเข็มปักเข็ม
สคริปต์
อันอันนี้
เข้าไปก่อนนะ
เอาเอา
จับ
เอา
เข็มลง
อันนี้
ตัวนี้จับตัว
ไปก่อน
น้ำ
มือ
นี้ก่อน
น้อยน้ำน้อยไปไหมอ้าวเอาน้ำน้อย
มือสมัครเล่นนะครับนะ
น้ำน้อยไปน้อยไป
ไปถ้า เอานี่นี่นี่
ลุงนี่จะเพิ่งไปจับตัวสลิงจับเข็มให้มันเข้าก่อนแล้วค่อยบีบ
ดันเข้าแล้วค่อยเอา
อันนี้เป็นการฝึกนะฮะนี่
ครับปักเข้าไปก่อนแล้วค่อยเร่งยาครับ
อ่า
เดี๋ยว
อย่า
มาดู
อย่าเพิ่งครับ
อย่าอย่าเพิ่งไปจับท้ายสิ
นั่นแหละ
เอาเลยไม่เป็นไรถ้ามันอย่าอย่าอย่าเอาตรงเกตเอาตรงโคนคีบครับชันประมาณสี่สิบห้าองศาครับ
ตรงนั้นแหละ ถอยหลังอีก
ถ้าถ้ามันถ้ามันแน่นใน
คุณคิดตรงไหนดูดูก่อน
ครับนั่นตรงนั้นแหละ
มือแสดงว่าไม่ใช่ ชันขึ้นอีกหน่อยเออ
ก็บีบเลย
ค่อยๆเร่งเข้าไป
ดูดู นี่ดู
หมดแล้ว
เร่งเข้าไปหมดเลย
ตอนนี้หมดแล้ว
อันเดียว
ตัวเดียวเขาให้ตัวเดียว
ดูโอ้โห
ค่อยๆถอดแล้วก็นวดนวดยาวๆ
โอ้ ค่อยๆ
ค่อยๆดึงค่อยๆดึง
มันเด้ง
ทอดเร็วเกินไป ทอดเร็วเกินไป
เออเหมือนหมอแหละเหมือนคุณหมอทำแหละครับ
ถ้าได้หลายตัว
เอาลงไปเลยครับลงไปในถัง
อ่ะ อ่ะตอนนี้เอาตูดตัวเองมั่ง
อ่า
เอาตูดตัวเองมั่งเนาะ
นี่ผสมยาฉีดยาก่อน
อ่าเดี๋ยวถ้ามีน้ำหนักรวมทั้งหมดห้าโลสี่ขีดหรือห้าจุดสี่กิโลกรัม
อ่า
นะครับผมก็น้ำหนัก ตามน้ำหนักปลาก็ สิบไมโครกรัมต่อหนึ่งกิโล ก็คำนวณออกมาแล้วได้
ตัวเมียเมื่อกี้ยี่สิบ
อ่าครับผมตัวผู้เอาตัวผู้ลดลงมาเหลือเหลือครึ่งหนึ่งครับเหลือสี่เพราะนั้นก็
อ่า ตัวลดลงมา อืม
ฮอร์โมนที่ใช้ก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสี่ นะครับ ศูนย์จุดห้าสี่ ไมโครกรัมนะครับมีอากาศหน่อยนึงผมไปเผื่อไปหน่อยนึงเด้อ โอเค นี่สำหรับปลา
นั่นเป็นฟองเลย
ห้าโลสี่ขีดนะครับธรรมดามันครับผมมันเป็นธรรมดาครับเดี๋ยวก็หายครับ เดี๋ยวผมล้างอันนี้ลงไปนิดหน่อยก็จะได้เผื่อไปในตัว
ทีนี้มาดูน้ำนะครับเนาะ
น้ำใส่ไปแล้วล่ะครับผมแต่ว่าผม เสียดายยาในหลอดผมเลย ล้างลงไปนิดน้อยนึง โอเค ปลา ตัวละ
ปลาตัวละ
ตัวละสองขีด
กี่ขีด
สองขีด
เพราะฉะนั้น ต่อตัวคือ
มียี่สิบเจ็ดตัว
ต่อตัวคือ
อันนี้คือ
ศูนย์จุดสอง
ศูนย์จุดสอง ซีซี
อ่า
หรือ
ตัวละ
พูดอ่าศูนย์จุดสองซีซีหรือหรือพูดพูดหน่วยเหมือนเหมือนเซนกับเซนกับเมตร
อ่า อ่า อ่า
ศูนย์จุดสอง ซีซี คือยี่สิบไมโครกรัม นะ
อ่า
อ่าไอไมโครกรัมเนี่ยจะเล็กกว่าซีซีนะครับแต่เข็มเนี่ย
อ่า ก็ใช้ยี่สิบใช่ไหมตัวสองนี่จะ
มันยังไม่ละเอียดสุด อ่านะครับผมเพราะฉะนั้น
ยี่สิบ
อันนี้ก็คือดูตัวตัวหนึ่งก็คือ อ่าขีดหนึ่งก็คือสิบเนาะสองขีดก็คือยี่สิบเพราะฉะนั้น
อ่า ปลาตัวหนึ่งก็ต้องสองขีด
ตัวหนึ่งก็ต้องใช้
สองขีด
ยี่สิบไมโครกรัม
ยี่สิบกรัมอ่าอ่า
อ่าครับผมนะอ่ะจัดการเลย
อ่า
อ้าวท่านเดี๋ยวผมถือให้ท่านฉีดเลย
อันนี้ก็ อันนี้เอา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 เต็มกระปุกก่อน
อ่าอ่าอันนี้ฉีดได้ห้าตัว
เต็มกระปุกเท่าไหร่ห้าตัวเต็มนี่ห้าตัวเนาะเพราะมันสิบ
ครับผม ครับอ่าดูดค่อยๆดูดค่อยๆดึงยาขึ้นไปครับ จะได้ไม่มีอากาศ ดึงขึ้นไปสุดก่อนเลยทีแรก
เต็มไซเลี้ยงตัวหนึ่งแล้วก็ฉีดตัวผู้ได้ห้าตัวเนาะ
ครับผมอ้าวกระโดดออกมาแล้วตัวหนึ่ง ตั้งมันมัน ดึงขึ้นไปสุดเลยท่านแล้วก็อ้าว ชันขึ้นแล้วก็ดีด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 หน่อย แล้วก็เร่งอากาศออก
ที่มันดูไม่ชัดมันมืด
การฉีดของตัวผู้ก็แบบเดิมเหมือนตัวเมียนะครับ
ก็เปิดเดิมแบบเดิมครับ
เต็ม
มันมันจะเอาเอาไปเอาไปวางตรงโคนคีบเลยท่านชิดเลยชิดกระดูกโคนคีบเลย
ฉีดตรงครีบ ระหว่างครีบตรงกลางถึงกลาง
โอเค
ถ้าปักแล้วมันไม่เข้าแสดงว่า
ตัวนี้จะฉีดได้ห้าตัวนะครับ
ถ้าเราฝืนนะ ถ้าเราฝืนคือใช้กำลังมากแสดงว่าไม่ใช่แล้ว ต้องตั้งหลักใหม่ ครับ รวมไว้นี่ก่อนก็ได้โอเค
อ่ะเดี๋ยวก็จะต้องมัดแล้วไม่ยาก
ค่อยๆมันจะเล็กมันจะเล็กมากเอาไปชิดกระดูกเลยท่านชิดกระดูกคีบอะ กระดูกโคนคีบครับ
ไปเลยวางนี้เลย
ใกล้เคียงกันนะ
ครับนี่หลังจากเราปล่อยปล่อยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
โอเค ครับ สิบหกสิบห้า
ลงเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วครับ
เอาดูเป็นกี่โมง ห้า
อ่านี่ครับเป็นถังพ่อแม่พันธุ์อยู่นี่ครับเราก็ต้องปิดฝาให้เป็นที่เรียบร้อยเพื่อกันว่าเขาจะกระโดดออกนะครับเนาะ อ่าทั้งหมดมีอยู่ห้าถังครับ ก็จะประมาณนี้ครับพี่น้อง แล้วคอยดูพรุ่งนี้ค่อยติดตามตอนต่อไปกันแล้วกันนะครับนะ สำหรับวันนี้ก็ ขอ
แล้วตอนสามทุ่มเดี๋ยวเรามาคุยงาน
ถ่ายทำหรือจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวมาชมกันต่อ
จริงๆเราก็เดินไปเดินมาอย่างนี้แหละเผื่อ เผื่อเผื่อปัญหา